B C W B W
อะไรอ่ะเราอ่ะ
ไอวา ไอวาไอวาน่ารักที่สุดเลยไอวา
ไอ้บ้าทำอะไรอยู่คะ
ไอวาไอวาอ่านหนังสือค่ะบอกสิ
อุ้ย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 อ่ะลงลงลง
เอาเอา
อ่ะ อ่ะ
เอาตัวไหนดีพี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่ฟ้าอ่านหนังสือมาอ่านหนังสือหนังสือ
พี่ไปนั่งอ่านหนังสือให้น้องอ่ะน้องฟังปะ
อ่านไหมคะ อ่านไม่อ่านแล้วเหรออ๋อ
อะไรอะลูกทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ได้ก็ลงได้แล้ว
ลงได้แล้วได้แอกลงมานะ
ไม่มีโถ
หนูไม่อยากให้น้องกิ้งลงมาอีก อันนี้มันกิ้งไปกิ้งไปกิ้งไป
เจ็บไหม
เขานี่มัน
น้องกิ้งกิ้งอะเจ็บไหม
เขาเขานี่ เขานี่เนาะ
ดูหมดแล้วเหรอเอาดูใหม่
เออเขาจะได้ว่าพ่อ เออเขาจะจะได้ว่าพ่อเขานี่เรากิ้งไปกิ้งไปกิ้งกิ้งกิ้งไปกิ้งไปถึงนู่นเลย
พ่อไม่
กิ้งเลยสิหนูกิ้งดิกิ้งให้พ่อดู
เออ
เออกิ้งไปเออกิ้งไป เออกิ้งไปเออไปดูไอ้ตรงนั้นก็กิ้งอยู่กิ้งอีกกิ้งหาพ่อนี่มา
จะจะตั้ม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 
นี่น้องชอบไปเล่นกับอัญญาเร็วอัญญาชอบพี่กี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวจะตาต่ำจะตาต่ำอะไรอ่ะ ได้ไงได้ไงน้องหนีนะน้องหนีนะ
พอพ่อให้คนอื่นถือแล้วไปเล่นกับน้องพีน้องจะได้ไม่เหงา ทุกคนเล่นกับน้องพีจนเหนื่อยหมดแล้วเอาจริงๆนะ ก่อนหน้าที่เราจะรับเราก็คือเล่นกับน้องพีตลอด แต่น้องพี energy เยอะจริงๆ เวลาอยู่บ้านนะ
คนนี้ชอบอ่านหนังสือ
ไอมา ถ้าอยู่กับไอวาดีกว่า
ดูดิเขาอ่านจนจนจบ ก็ดูดูไปเรื่อยๆ
ทำไมทำไมนางเขาชอบพ่อของน้องพี่อ่ะ
อันนี้เขาทำอะไรลูกแปรงฟันไหนใครแปรงฟันอยู่ชี้ให้พ่อดูหน่อย
ชอบพ่อของน้องพี่มาก
อ่าแปรงฟัน
ทำไมทำไมทำไม
ฮะแปรงฟันใช
ดูดิ่ พอเขาอ่านจบนะแล้วเขาก็ไม่เอาแล้วนะเขาก็ทิ้ง
แปรงฟันค่ะ
เขาเอาเล่มใหม่
ทำไมมี
แปรงฟันเก่งไหม
เขาชอบพ่อของน้องพี่มาก
พี่ธีมานั่งข้างน้องหน่อยสิ นั่งข้างนี่นั่งข้างไอไอวานี่ มาอ่านหนังสือกับน้องมา มาอ่านหนังสือไหนคะ มีเปิดดูดิเปิด เปิดหนังสือด้วย อ่ะอันนี้ค่ะ จบแล้วอันนี้ค่ะอันนี้นะคะเล่มใหม่นะคะเล่มเก่าไม่ดูด้วย
อ่านหนังสือกับไอวาไหม